มาคุยเรื่องขำๆกันบ้างนะภายในทีมนะหลายคนอาจจะไม่รู้นะ
ได้ครับ
อยากรู้แบบเรื่องภายในทีมที่เป็น top secret บ้างอะไรอย่างเงี้ย ข้อแรก
ครับ
ในห้องพักทีมเหย้าเนี่ยใครที่แบบเสียงดังโวยวายที่สุดหรือเป็นมาเฟียที่สุดเช่นมาก่อนกูจะเปิดเพลงเนี้ยกูจะฟังเพลงเนี้ย มีไหม
เสียงดังสุดนี่ให้เพื่อนผมเลยครับ
ใครครับ
อาร์ตครับ เสียงดัง
<laughs> ดังยังไงครับ
ก็พวกมุกตลกพวกเพลงอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบดีเจครับอาร์ต
ส่วนใหญ่เขาจะเปิดเพลงอะไรให้ทุกคนฟัง
ครับผม ก็อีสานบ้างอะไรเงี้ยหมอลำบ้าง
สร้างความฮึกเหิมตรงไหนเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้ตอนซ้อมใช่ไหม
ใช่ครับคือการซ้อม
แล้วพวกพี่ๆไม่มีใครอยากจะขอเปลี่ยนเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยหรอ
พวกพี่ๆพวกพี่ไม้อะไรครับส่วนมากเขาก็อยู่เงียบๆ
<laughs> ก็เลยเป็นอาร์ตพัฒนากร
ใช่ครับ
พี่ก็แอบเคยเห็นอยู่เวลาซ้อมอะไรเงี้ยอาร์ตกับฟ้องเนี่ยเสียงดังตลอด คนอื่นจะยิงประตูก็พากตลอด
ทั้งในทั้งนอกสนามครับ
อ๋อเหรอ
มาตรฐานเพื่อนผมอะ
อ่ะข้อที่สองใครในทีมที่เป็นคนขี้โมโหบ่อยที่สุดเลย
ขี้โมโห ไม่ใช่ใคร ไม่ใช่ผม
<laughs> ตบเข้าตัวเอง <laughs> ตอนแรกพี่คิดว่าน่าจะมีเล่นพ็อปนะ
อ๋อ พร็อพด้วยครับ
พ็อปด้วย
น่าจะพอๆกัน
ทำไมพีมถึงเป็นคนขี้โมโหอะฮะ
เหมือนอารมณ์ร่วมในสนามมากอะไรเงี้ยเวลาแบบ อย่างแบบมันไม่ได้ดั่งใจเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ไปโกรธเพื่อนหรืออะไรเงี้ยเหมือนเราก็ไม่พอใจตัวเองไงที่แบบเออซ้อมไม่ดีอะไรเงี้ยครับ
เออ อืมหรือเวลาแข่งเงี้ยทำไมไม่อธิบายกรรมการนะอย่างเกมที่พบกับเทโรอ่ะพี่เห็นจริงๆเสียเหลี่ยม
อ๋อใช่ครับ ใช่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 ครับ
เสียเหลี่ยมไม่ได้ฟาวอะไรหรอกแต่ว่าเสียเหลี่ยมมันไม่อธิบายกรรมการนะ
ใช่ คือก็ตอนนั้นก็คือพยายามแล้วครับก็พยายามจะไม่โอเค
<laughs>
โอเคไม่โมโหแล้วคือก่อนหน้านี้เป็นคนที่แบบว่าอารมณ์ขึ้นง่ายอาจจะแบบภาพอาจจะดูแบบเราโกรธเราอะไรแต่จริงๆเราผมก็ไม่ได้โกรธอะไรมากแค่แบบ acting ให้มันแบบ
อืม อืม
เฮ้ยมีอารมณ์ร่วมนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเราชอบเหมือนแต่ก่อนเราดูบอล ต่างประเทศอย่างเงี้ย
อืม
เราดูนักเตะเขาก็แบบเออมีอารมณ์ร่วมแบบ เหมือนใส่เต็มเลยมี passion อะไรเงี้ยครับก็ประมาณนั้นครับแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้โกรธอะไรครับ
อืม ครับเนี่ยขนาดนักเตะทีมอื่นสตาฟทีมอื่นเคยคอยรอเจอที่บ้านเลยนะฮะพัชรพลเนี่ย
มาได้เลยครับ
<laughs> มาได้มาได้
<laughs> ขึ้นไม่ได้ครับต้องมีคีย์การ์ด
ภายในทีมนะครับเวลาซ้อมอ่ะเวลาฝึกซ้อมด้วยกันหรือเวลาแข่งขันมีใครที่ทำให้ทีมรู้สึกแบบโอ้ Amazing เฮ้ยโอ้โหว้าว
ถ้าเป็นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็น
เออ
ส่วนตัวผมชอบซาดอ
เออ
ผมชอบซาดอเพราะว่าเขาแบบคาร์ดบอลคือเก่งอะครับ
ทำไม ไม่ค่อยพูดอะไรนะแบบ
ใช่ครับเงียบๆเขาเน้นผลงานในสนามอะไรเงี้ยครับ
เหนื่อยๆอืม
เหมือนจะแบบไม่มีอะไรเหมือนจะไม่วิ่งเหมือนจะแต่เขาสร้างความแตกต่างได้ตลอด
อืม
อะไรเงี้ย
แล้วจริงด้วยที่เขาติดเกม PUBG
<laughs> น่าจะจริงนะก็เห็นอยู่นะครับ
เหรอครับ ไม่น่าเชื่อว่าแบบนี้จะชอบเล่นเกมนะ
<laughs> เงียบ
<laughs> ต้องถามว่าภายในทีมเมืองทองเราน่าจะได้เห็นนะ อันเนี้ยตอบได้ก็ได้ตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะใครที่รู้สึกแบบ
ๆครับ
งกที่สุดประหยัดที่สุดแบบถ้าเตะชนคานเนี่ยไม่ยอมเสียหรือต้องเลี้ยงกาแฟไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ผมอีกหรือเปล่าวะเนี่ย
<laughs> ตัวเองเหรอ
ไม่ใช่ไม่ยอมเสียแต่ไม่ยอมเล่นครับถ้าอะไรเสียตังค์ <laughs> ผมไม่เล่นครับ
ไม่ยอมเล่นเลยเหรออันนี้ยอมรับว่าเป็นตัวเองเหรอ
ก็น่าจะใช่ครับ
ไม่ยอมเล่นเห็นนะ ทำไมไม่เล่น
<laughs> ก็
เดี๋ยวโดน
ถ้าเล่นถ้าโค้ชให้เล่นเนี่ยผมเล่นโอเค
เออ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 
แต่ว่าถ้าเล่นกันเองเนี้ยส่วนมากก็จะเลี่ยงๆครับ อะไรที่มันโอกาสจะเสียตังค์ผมก็ไม่ค่อยเล่นครับ
เพราะว่า โดนครั้งหนึ่งมันน่าจะจ่ายประมาณเท่าไหร่
ก็500-600อย่างเงี้ยครับ
ฮะข้าวแล้วก็ไม่จ่ายอ่ะ
ถ้า คนเยอะก็เกือบพันครับก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> อยู่ดีๆมาเสียตังค์ก็ไม่เอาครับ
อ๋อเลยเลี่ยงเลยดีกว่า
ใช่
งั้นก็แปลว่าถ้าเกิดไปกิเลวัลเล่นี่ happy อะดิ
ก็ happy ครับ
ฟรีเลย ไม่เสียอะไรเลย
<laughs> ใช่
<laughs>
มีกาแฟให้กินกาแฟซองแล้วก็ฉีก
อ๋อกาแฟสดก็ไม่เอา
ชงกินเลย ใช่ครับไม่เสียตังค์ครับ
กินของฟรีดีกว่า
ใช่
โอ้โหสุดยอดนะ
มีคนชอบแซวว่าพี่ฟาร์มชอบแซวผม
ว่า
กาแฟ บอกเดี๋ยวพี่เลี้ยงไม่เป็นไรพี่กาแฟเหมือนกันครับกาแฟซองก็กาแฟครับ
เวลาไปอยู่แคมป์นะนักบอลเมืองทองเขาอยากกินกาแฟสดอะไรอย่างงี้คือข้อดีของกาแฟมันก็มีความต่างกันแหละ
ใช่ ใช่
กาแฟสดมันจะหลั่งสารเวลาฝึกซ้อมได้ดีกว่า
ครับ
แต่อย่างพีมบอกไม่เป็นไร
<laughs>
ที่แคมป์เขามีกาแฟซองให้กินแค่นั้นพอ
ใช่ครับ แค่อยากกินกาแฟครับ
<laughs> กินแค่นั้นพอไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ
<laughs> ใช่
อย่างว่านะภาระเยอะ
ใช่ครับเมื่อ
ผ่อนรถผ่อนคอนโดนะ
ใช่ครับ ต้องประหยัดด้วยครับ
<laughs> ต้องประหยัดนะฮะ
ถูกปลูกฝังมา
มีอะไรเมาส์ถึงพี่ฟาร์มไหมนี่ไม่ค่อยคุยกันได้เลยพี่ฟาร์มนี่คุยยากคุยเย็นจริงๆเออคุยยากคุยเย็นมากๆเลยอะจับออกทีวีไม่ยอมออกนะฮะ
อ๋อพี่ฟาร์ม พี่ฟาร์มขี้เขินครับ
เดี๋ยวต้องลองพยายามให้ได้
ครับ
ขี้เขินนะ
ครับก็นี่ครับคอนโดก็อยู่เฟสหนึ่งนะครับ
เออ
ใช่ครับ
เออเมื่อกี้ลืมพูดถึงมีพี่ฟาร์มอยู่คนหนึ่งเลยนะ
เออ นัดไปเลยนัดขึ้นห้องไปเลยทีหลัง
<laughs> ข้อสุดท้าย ถ้าให้นักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล ให้ใคร
ประจำฤดูกาล จริงๆส่วนตัว สามได้ไหมพี่จริงๆสามคนสามคน
สามดีกว่างั้นไล่จากสามสองหนึ่ง
สามคนนี้นะผมให้
ถือว่าสามคนเท่ากัน
คนแรกเลยผมให้พี่ฉัตรใช่มีส่วนจริงๆเพราะ
นะนี่ตำแหน่งเดียวกันนะแต่ยอมรับเขา
ใช่ใช่ใช่ยอมรับครับเพราะว่าเขาขยันจริงๆเวลาซ้อมเวลาแข่งอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็จริงๆถ้าในสนามซ้อมโอเคเราก็ต้องแข่งขันกันแต่ว่าถ้านอกสนามเนี่ยเราเห็นนะคือจริงๆเราต้องยอมรับ ว่าเขาดีจริงๆ
อืม อืมฮึมี
แล้วก็คนที่สองเป็นวิลเลียนป๊อป
เฮ้ยโอ้โหเบซิ่ง
วิลเลียนพ็อปครับเพราะว่า จากตอนแรกตอนที่กาม่าคุมเนี่ยก็ฟอร์มเขาอาจจะยังไม่ดีอะไรเงี้ยแต่พอมาริโอเข้ามาคือโอ้โหเขาเปลี่ยนไปเลย
อืม คือตอนแรกเรามีความรู้สึกไหมว่าเอ้ยโอ้โหแบบเขาช่วยเราไม่ได้เลยมีไหม
<laughs> ตอนแรกๆครับแรกๆที่เข้ามาก็เอ้ยอะไรว่า
คิดใช่ไหม คิดใช่ไหม <laughs>
แต่พอมาริโอเข้ามาก็เหมือน เคมีมันตรงกันหรืออะไรผมก็ไม่รู้
เออ
<laughs> แต่ดีขึ้นจริงๆแล้วเขาช่วยทีมได้เยอะมากครับ
อืมเขาลงมาช่วยเกมรับด้วยตอนที่เห็น
ใช่ครับ
คนที่หนึ่งนะครับ
ซาดอครับ
อ่า
ของจริงครับตัวนี้
ของจริงเลยใช่ไหมก็คือคลาสสิกเลย
ครับ ใช่ครับเหมือนจะไม่ค่อยช่วยเกมรับแต่ว่า
อืม
ยิงประตูบ่อยมาก
อย่างบางลูกก็ไม่น่าเชื่อว่าจะยิงได้นะอย่างเกมไปเยือนราชบุรีอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยคือตองหนึ่งเปิดไปให้อย่างเงี้ยไม่จับแล้ววอลเล่เข้าเลยอย่างเงี้ยเออ
ใช่ลูกหัวเนี่ย ครับ นี่จริงนะห้าคนผมให้พี่ตองหนึ่งนะครับ
<laughs> พี่เอาขำเหรอ
<laughs> จริง แต่เสียดายนะมันได้แค่สาม
โอ อ๋อมันจะรู้สึกดีไหมเนี่ย โอเคครับ นี่คือคอนเทนต์
ครับ
5 คำถามกับพีม พัชรพลนะฮะขอบคุณมากนะฮะที่มาสร้างความคืนเคงให้กับคอนเทนต์ของเรานะครับขอบคุณครับพีม
ครับผม ครับ
thank you ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวยมากครับ แล้วให้มามีเซเยฟยิงชูรินโอ้โหเรียบร้อยไปแล้วครับ 1-0 ครับ SCG เมืองทองขึ้นนำสุพรรณบุรีครับอย่างรวดเร็ว แล้วเข้าขวามีซาเยฟกดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหครับซาโดมิซาเยฟยิงตีเสมอกับเมืองทองครับในทดเจ็บนาทีสุดท้ายของครึ่ง กลายเป็นเตะเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับแล้วโมงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ 1-0 ครับโอ้โห ดูครับ มีซาเยฟครับ เปิดมาโคกดูริเรียบร้อยเลยครับโอ้โห 3-0 ครับโอ้โหลูกโขงมีซาเยฟลูกนี้ ยังได้อยู่ที่วัฒนากรได้ครอสมาจังหวะโล่งๆมาแต่ว่าโมงมาเรียบร้อยครับ1-0ครับโอ้โหซาดอเมียซาเยฟ ได้วัฒนากรเปิดโด่งมาจังหวะนี้โล่งๆแล้วก็ชาร์จเรียบร้อยเลยครับโอ้โห 1-0 ครับ โอ้จังหวะสองมาอีกแล้วครับเป็นซาดอมิซาเยฟครับเมืองทองขึ้นนำแล้ว ครับ เติมมาครับ เติมคอสมาตรงนี้ได้ขวาแล้วกดลูกนี้ 3-1 ไปเลยครับโอ้โหวางเท้าลูกนี้อย่างสวยครับ คว้าไปแฮตทริกฮีโร่ของซาโดมีซาเยฟ
สมบูรณ์แบบกว่านี้ไม่มีแล้วครับซาดอร์มีซาเยฟนะครับอย่างที่บอกนะครับ วันนี้แฮตทริกมาเลยครับโอ้ไม่มีสิทธิ์รับครับกับคนลูกนี้3-1